แล้วก็ชิมดูนะครับ ต้องบอกว่าครั้งแรกชิมเนี่ยโอ้โห โคตรผิดหวังนะเพื่อนๆ กาแฟแบบเหมือน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมา พูดเกี่ยวกับเครื่องบดตัวนี้เลยนะครับ NZR64 นะครับ ว่าใช้งานเป็นอย่างไร รสชาติเป็นอย่างไรนะ ตัวนี้ผมใส่เฟือง Red Speed Multipurpose มาด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมาพูดถึงรสชาติ แล้วก็การใช้งานเปรียบเทียบกับ Comandante แล้วก็การ seasoning นะครับว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวพยายามจะ เล่าความรู้สึกให้ฟังละกันนะครับเผื่อเพื่อนคนไหนกำลังสนใจที่จะได้เครื่องบดมาคู่กับ Flair58 นะครับก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับผมใช้ Comandante 440 กับ Flair58 นะครับต้องบอกเลยว่าทรมานมากนะครับการบดเอสเปรสโซ่ด้วยมือหมุนกับ Comandante เนี่ยยิ่งมาเจอคั่วอ่อนเนี่ยการใช้กาแฟคั่วอ่อนนะครับเพื่อนๆเบอร์บดมันจะต้องละเอียดลงไปอีกนะครับอย่าง Comandante เนี่ยถ้าอ่อนจัดเลยนะครับก็จะลงไปถึงประมาณ2คลิกนะครับหรือว่า4คลิกนะครับเพื่อนๆแล้วแต่แรงดันที่เราจะต้องการ ใช้ด้วยนะครับถ้าเป็นคั่วกลางก็จะประมาณ6คลิก8คลิกนะครับถ้าเป็นคั่วเข้มก็อาจจะ8คลิก10คลิกนะแล้วแต่นะครับถามว่าคั่วอ่อนแล้วบด8คลิกได้ไหม บดได้ครับแต่เวลาเรากดด้วย Flair58 เนี่ยมันจะไม่มีแรงดันเลยนะเพื่อนๆมันจะแบบกดแล้ว น้ำไหลเป็นทางไหลเป็นโจ๊กเลย นะครับก็เลยต้องเพิ่มความละเอียด ของเบอร์บดเข้าไปนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องบดเบอร์น้อยขนาดนั้นนะครับก็เหตุผลเพราะว่าแรงดันมันไม่ขึ้นกาแฟมันละเอียดไม่พอนะครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆใช้ Comandante กับ Flair เนี่ยชอบรสชาตินะครับรสชาติจะจี๊ดจ๊าดมาก เปรี้ยวจี๊ดนะครับสดชื่นหวานนำนะครับก็ชอบรสชาติของ Comandante แต่ติดที่การบดนะครับการบด1ช็อต22 กรัม 20 กรัมเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีเลยนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยบดไม่ได้เลยนะครับแฟนผมบดไม่ไหวเลยเพราะว่าแข็งนะครับแข็งมากนะเพื่อนๆ ก็เลยมองหาเครื่องบดไฟฟ้าครับเพื่อนๆก็มองอยู่หลายตัวครับก็มี Mignon NZR64 แล้วก็เครื่องบดโจมินิอะไรพวกนั้นนะเพื่อนๆราคาประมาณเนี้ยประมาณแบบหมื่นบวกลบนะครับ อยากให้แบบเครื่องบดไม่แพงจนเกินไปนะครับไม่ได้แบบ 3-4 หมื่นอะไรอย่างนี้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าชงในบ้านนะเพื่อนๆชงแบบกินวันละ2แก้วเช้ากลางวันนะครับประมาณอย่างนั้นนะ ก็เลยมาลงตัวที่ NZR64 นะครับแล้วก็ NZR64 อย่างที่ทราบกันนะเพื่อนๆเขาก็มีเฟืองให้เลือกนะครับ เฟืองตัวต่ำสุดนะก็เหมือนเป็นเฟืองเหล็กนะเพื่อนๆก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 11,000 นะครับแล้วก็มีเฟืองมัสเซอร์อะไรสักอย่างนี่แหละนะเพื่อนๆก็ราคาก็ขยับขึ้นมาทีละพันทีละพันนะแล้วก็มีเฟืองเลสครับเฟืองเลสเฟืองที่แพงขึ้นนะก็จะทำให้เฟืองมีความทนทานมากขึ้นนะครับบดกาแฟได้ หลาย10กิโลนะครับเฟืองต่ำๆถ้าผมจำไม่ผิดนะก็อาจจะเริ่มสักประมาณสัก20อะไรอย่างเงี้ยความคงทนอะไรนะ20หรือว่า50เนี่ยผมจำไม่ได้แต่เฟืองถ้าเป็นเฟืองแต่งพวกนี้บดได้เป็น100โลเลยนะเพื่อนๆกว่ามันจะสึกนะครับถ้าใช้ที่บ้านนะก็บอกได้เลยว่า โอ้โหนานนะเพื่อนๆเรากินกาแฟกิโลนึงเรากินกี่เดือนเพื่อนๆก็คูณไปนะ แล้วเป็น100โลเนี่ยโอ้โหก็คูณไปผมว่ามอเตอร์พังก่อนนะครับแต่มันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นครับมันอยู่ที่รสชาติครับเพื่อนๆอย่างเฟืองเลสของผมเนี่ยผมซื้อเฟืองเลส multipurpose เพราะว่า เป็นเฟืองแบบ drip ครับเพื่อนๆ grind size ของหรือว่าขนาดผงบดของมันเนี่ยจะมี ขนาดเท่ากันนะครับเพื่อนๆทำให้มันคล้าย character กับ Comandante นะครับ Comandante เนี่ยตัวนี้เขาเน้นเป็นฟิลเตอร์นะเพื่อนๆ ผงบดเขาจะใกล้เคียงกันมากนะครับกาแฟจะไปในทิศทางเดียวกันนะเรียกได้ว่าสว่างจี๊ดจ๊าดนะครับใสแล้วก็ clear แล้วก็หวานนะครับรสชาติจะโป่งๆประมาณอย่างนั้นนะครับไม่เน้น body เน้นแบบ flavor มันนะครับประมาณนั้นนะเพื่อนๆเท่าที่ผมจับความได้นะครับเพราะก่อนหน้านี้เคยใช้เครื่องบดแบบธรรมดามาก่อนนะรู้สึกว่ากาแฟมันทึบๆนะครับ พอมาถึงเนี่ยเพื่อนๆผมก็แกะเลยนะครับแกะแล้วก็อย่างที่ EP ก่อนนะ unbox ไปแล้วนะครับผมบดกาแฟทิ้งไปก่อน100กรัมครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการแบบเคลียร์เศษนู่นนี่นั่นต่างๆนะแล้วก็ชิมดูนะครับต้องบอกว่าครั้งแรกชิมเนี่ยโอ้โห โคตรผิดหวังนะเพื่อนๆ กาแฟแบบเหมือนรสชาติมันเหมือนเครื่องบดธรรมดาที่ผมเคยใช้เลยนะครับเครื่องบดไฟฟ้าธรรมดาที่ผมเคยใช้เลยมันทึบๆแล้วก็ขมๆอ่ะเพื่อนๆทั้งที่ผมกาแฟที่ผมกินเนี่ยมันจะต้องหวาน สว่างเปรี้ยวนะครับจากที่ผมเคยใช้คอมมิเนเต้ชงเนี่ยนะกาแฟตัวเดียวกันเลยนะใช้คอมมิเนเต้บดแล้วก็ชงกาแฟ58หวานเปรี้ยวผลไม้ นะครับหอมนะพอผมมาบดด้วยตัวเนี้ยครั้งแรกอะ ขม ทึบ แล้วก็ยังไงไม่รู้อะนะมันขมขมทึบๆฝาดๆยังไงก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ ก็ลองทำตามคู่มือดูครับ seasoning นะ seasoning คืออะไรนะเพื่อนๆ seasoning ก็คือการบดกาแฟ ผ่านเครื่องบดนี่แหละเหมือนบด run-in นะเหมือนเครื่องยนต์ถ้าเป็นรถก็ run-in นะเพื่อนๆก็คือ ให้เฟือง กับกาแฟเนี่ยมันได้มีความเข้ากันนะได้แบบเหมือนลบส่วนที่มันบางออกไปอ่ะเหมือนเครื่องยนต์อ่ะมันก็จะส่วนไหนที่มันแบบผลิตออกมาไม่ดีหรือว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนการ run-in นะเหมือน run-in รถอ่ะรถก็ 1,000 กิโลใช่ไหมเพื่อนแต่ run-in ตัวเนี้ยเขาแนะนำอยู่ที่ 1-2 1-3 กิโลขึ้นไปนะเพื่อนๆผมก็ลอง บดไปก่อนนะครับเพื่อนๆ1กิโลเลย1กิโลก็นานนะสภาพก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยสกปรกมาเลยนะครับ ผมบดไป1กิโลครับเพื่อนๆ แล้วก็มาชิมครับ เฮ้ยคราวนี้รสชาติดีขึ้นเพื่อนๆรสชาติเนี่ยครั้งแรกที่ผมกินนะที่ผมบอกว่ามันทึบๆฝืดๆเฟื่อนเฟื่อนเฟื่อนฝาดๆเนี่ยผมนึกถึงเครื่องบดกาแฟไฟฟ้าแบบธรรมดาธรรมดาเฟืองเหล็กธรรมดาเลยนะเพื่อนๆ พอผม seasoning ไป1กิโลนะครับผมมาชิมดูผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง มาทรงแบบ คอมมานเนเต้เลย มาทรงแบบคอมมานเนเต้เลยนะครับผมก็ชงไปเรื่อยๆนะกิน1 seasoning 1กิโลผมก็กินไปสักวัน2วันนะเพื่อนๆเพราะว่า1กิโลนะมัน seasoning มันนานนะครับมันนานนะกว่ามันจะได้มันใส่กาแฟได้แบบผมใส่ทีละ50กรัมอ่ะเพื่อนๆแล้วก็บด กี่รอบอ่ะ20รอบอ่ะเพื่อนๆนานนะ แล้วก็ต้องพักเครื่องโดยบางทีมันร้อนนะผมก็สงสารมันนะผมเอามือจับตรงนี้ มันร้อนผมก็หยุดแค่นั้นนะครับก็ทำไปครับ1กิโล seasoning ไปชิมแล้ว มาครับทรงเริ่มดีครับเพื่อนๆพอ seasoning 2กิโลผมลองชิมอีกนะผมไม่อยากจะแบบ seasoning ไป5กิโลตอนแรกผมคิดว่าผมจะ seasoning ไปเลย5กิโลแต่พอผมลองมาบดละเฮ้ยนานว่ะไม่ไหวจะให้ไปบดคอมมูนิตี้กินไม่ไหวผมก็เลย ทำไปทีละกิโลละกันจะได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วย พอ2กิโลครับเฮ้ยคราวนี้ใกล้เคียงเลยนะใกล้เคียงเลยคือแบบทรงมาแนวเดียวกันเลยเริ่มแบบโปร่งๆเปรี้ยวๆนะครับโปร่งๆเปรี้ยวๆใสๆมาเลยนะครับ พอ3กิโลเนี่ยตอนนี้คือตอนนี้ยัง3กิโลอยู่นะเพื่อนๆกาแฟที่ยังจะ seasoning โหยังมีอีกเหลืออีก2กิโลนะผมซื้อมา5กิโลไม่หมดนะครับ พอ3กิโลเนี่ยโอ้โหผมว่ามันผมพูดตรงนะ ถ้า blind taste ให้ผมกินอ่ะ คือผมเดาไม่ออกแล้วว่าเป็นเครื่องบดตัวไหนอ่ะ ว่ามันเป็นเครื่องมาจากแก้วเนี้ยมาจากบดคอมมานเต้หรือว่าบดมาจาก NZR 64 นะครับเพื่อนๆ เนี่ยถ้าผมไม่อยากจะคิดว่าถ้าผม seasoning ไป 4-5 กิโลแล้ว มันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆเพราะว่าแฟนคลับคอมมาเนเต้เยอะมากนะผม ตอนนี้ผมยังไม่กล้าพูดนะ ผมให้สูสีนะเพื่อนๆผมให้สูสีนะผมยังไม่ได้บอกว่าใครอร่อยกว่านะแต่3กิโลเนี่ย ผมให้สูสีนะครับ มัน ก็สอดคล้องกับกราฟนะเพื่อนๆผมเห็นในกลุ่มที่เขาเอามาลงมันจะมีกราฟ seasoning อยู่นะ seasoning coffee grinder นะเพื่อนๆลองไปเปิดดูนะครับลักษณะของ การ seasoning เนี่ย ผงบดอ่ะมันจะใกล้เคียงกันมากขึ้นนะยิ่งเราบดไปเยอะนะครับมันจะเริ่มเห็นผลตั้งแต่1กิโลนะ ก็คือผลบดมันจะใกล้เคียงขนาดมันจะใกล้เคียงกันมากขึ้นนะตั้งแต่1กิโลขึ้นไปนะครับพอ2กิโลนะผงบดเริ่มใกล้เคียงกัน มากขึ้นนะครับความใกล้เคียงมันความ vary มันจะน้อยลงนะเพื่อนๆความต่างของผงมันจะน้อยลง3น้อยลงนะครับจนไปถึงประมาณ5พอ5กิโลขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มนิ่งเลยเริ่มไม่ค่อยต่าง 5-6 กิโลขึ้นไปนี่เริ่มนิ่งนิ่งเป๊ะนะครับนิ่งมาเป็น ในกราฟอะถ้าผมหาเจอนะเดี๋ยวผมจะเอามาแปะในคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับคือมันมีทฤษฎีอยู่เพื่อนๆนะมันเหมือนรถยนต์เลยที่แบบว่าช่วง run-in แรงม้าเท่านี้ run-in เสร็จแล้วแรงม้าจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นเลยนะอัตราการสึกหรอมันจะลดลงอะไรอย่างเงี้ย เฟืองบดนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆขนาดผงบดนะ มันก็จะ ใกล้เคียงกันมากขึ้นแล้วก็นิ่งมากขึ้นตั้งแต่5กิโลขึ้นไปนะเพื่อนๆถ้าเป็น ในกราฟเพื่อนๆอาจจะเจอเป็นปอนด์นะก็คือ10กว่าปอนด์ขึ้นไปนะครับประมาณ5กิโลตีประมาณนี้นะครับก็รู้สึกว่าถูกใจ นะครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะซื้อตั้งนานแล้วนะ เพราะว่าตอนซื้อเนี่ยมันต้อง pre-order ประมาณเดือนกว่านะเพื่อนๆผมน่าจะสั่งไปตั้งแต่สั่งก่อนเครื่อง Flair นะประมาณนี้นะครับ multipurpose นะเดี๋ยวลองทำให้ดูสักช็อตหนึ่งนะเพื่อนๆก็ วันนี้นะครับกาแฟก็เดี๋ยวจะเอาเป็นคั่วกลางแล้วกันนะเพื่อนๆเพราะว่าคั่วอ่อน กินไปหมดแล้วเพื่อนๆยังไม่ได้ไปซื้อเลยนะสั่งไปละแต่ยังไม่มานะ ก็ปกตินี่ครับผมก็จะกินนี่เอทินะเพื่อนๆเอธิโอเปียนะครับตัวนี้ แต่วันนี้ผมจะลองกาแฟไทยแล้วกันนะเพราะว่าเอธิโอเปียเนี่ยมันจะพูดยังไงดีเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้อะเขาไม่ได้แบบ ร้านนี้เขาเป็นแบบ มีที่เชียงรายกับกรุงเทพนะแต่เขาไม่ได้ขายออนไลน์นะเพื่อนๆเอาแบบที่มีออนไลน์แล้วกันเอาเป็นเม็ดไทยแล้วกันนะราคามันอาจจะแรงไปนิดนึงเดี๋ยวกินไม่ได้กันเดี๋ยวแบบโอ้ก็กาแฟเอทิเอามาชงก็อร่อยสินะครับ ตัวนี้ครับเพื่อนๆหรือว่าเอาตัวนี้ดีแป๊บนึงนะครับ นี่เม็ดไทยอันนี้มันจะหมดนะผมว่ามันไม่พอโดสนะครับบูคอฟนะ เป็นนี่ละกันครับเพื่อนๆลูก roaster นะ นี่เป็นคั่วอ่อน เอานี่ละกันครับ คั่วกลางเข้มละกันนะตัวนี้ผมกลัวมันไม่พอโดสนะผมไม่อยากอัดคลิปใหม่นะเพื่อนๆก็นี่ก็เป็นคั่วกลางเข้มนะเพื่อนๆตัวนี้ขายในออนไลน์นะขายใน Shopee นะครับก็ส่งไวนะเพื่อนๆแล้วก็หอมด้วย ตัวนี้เป็นคั่วกลางนะเพื่อนๆเบอร์บดนะครับผมจะปรับไปที่คั่วอ่อน ผมบดเบอร์6นะผมลืมบอกเบอร์ไปนะครับ คั่วกลางผมจะปรับไปที่ประมาณเบอร์8นะเพื่อนๆประมาณนี้นะครับด้วยสายตาพญาเหยี่ยว <laughs> ตัวเนี้ยเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะลองทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับถ้าปกติคั่วอ่อนไฟฟ้าสถิตจะเยอะมากครับเพื่อนๆดูครับ ด้านในถ้าเห็นนะ ผงกาแฟแบบเยอะมากนะครับตัวนี้ไฟฟ้าสถิตเยอะเขาให้พรมน้ำนะฉีดน้ำไปทีนึงช่วยได้ไหม ฉีดน้ำไปมันก็ติดอยู่ดีอ่ะเพื่อนๆนะผมว่า ทำใจเถอะนะครับเครื่องบดคอมมานเนเต้ยังมีไฟฟ้าสถิตเลยเพื่อนๆพวกนี้ผมชินละนะครับ แต่ถ้าใครที่เคยใช้แบบตัวเป็นแสนมาอะไรอย่างเงี้ยมีแบบเหมือน EK อะนะเพื่อนๆแบบต่อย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 แล้วมันแบบลงได้อันนั้นก็แล้วไปนะครับ นี่ผมเอา 20 กรัมแล้วกันนะเพื่อนๆใครที่ชอบกาแฟแบบคั่วเข้มสไตล์แบบอเมซอนนะครับก็แนะนำเป็น คั่วกลางเข้มหรือคั่วเข้มไปเลยนะ ถ้าเป็นอเมซอนนี้ต้องคั่วเข้มไปเลยนะครับแต่ถ้าใครที่แบบชอบความเป็นช็อกโกแลตนะผมก็แนะนำเป็น คั่วกลางเข้มนะตัวนี้ผมจะผสมนมทานนะครับทำลาเต้นะเพื่อนๆไว้ตัดเลี่ยนนะบางทีเรา กินกาแฟคั่วอ่อนมาตลอดเนี่ย มันบางครั้งมันเลี่ยนนะยิ่งเอทีอ่ะบางครั้งกินทุกวันทุกวันมันเลี่ยนนะเพื่อนๆก็เลยต้องเอาตัวนี้ตัดลิ้นนิดนึงนะครับ ตัวนี้หอมมากเพื่อนๆเป็นอาราบิก้า 100% นะครับ แต่มันก็จะไม่เหมือนอเมซอนซะทีเดียวนะเพราะอเมซอนเขาเป็นโรบัสต้าผสมมานะเพื่อนๆตัวนี้ต้นทุนมันเป็นเรื่องของต้นทุนนะกาแฟโรบัสต้าต้นทุนมันจะถูกกว่าอาราบิก้าอยู่แล้วนะครับแต่มันก็จะได้พวกคาเฟอีนเข้ามาชดเชยนะเพื่อนๆก็แล้วแต่ ผสมกี่เปอร์เซ็นต์ไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆอเมซอนเนี่ยแต่ก็ถ้าชอบแบบอเมซอนก็ คั่วกลางเข้มครับได้อาราบิก้าแท้ 100% ด้วยผมบอกเลยว่า หอมมากกว่าหอมตั้งแต่ยังไม่แกะพัสดุแล้วเพื่อนๆกาแฟแบบที่เขาคั่วใหม่แบบนี้นะครับ ไปครับเพื่อนๆจะได้ให้เพื่อนๆเห็นเลยนะตัวเนี้ย ผม ก็ซื้อในกลุ่มมานะ330กันแบบผงกระจายนะเพื่อนๆแต่ผมว่ามันไม่ค่อยอ่ะมันน่าจะมีแม่เหล็กอ่ะนะปกติผมใช้ตัวนี้ครับเพื่อนๆมีแม่เหล็กนะคว่ำได้นะไม่หลุดนะครับแล้วเวลาใส่เนี้ย มันไม่สั่นด้วยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เนี่ยมันนิ่งมากมันไม่สั่นนะครับแต่เพื่อนๆดูนะเผื่อใครจะซื้ออุปกรณ์เสริมนะผมก็ลวดพูดไปเลยนะเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆมันสั่นนะ วันนี้เลอะเทอะนิดนึงนะผมเพิ่ง seasoning ไปเมื่อเช้านะแล้วก็ทานดูแล้วก็มาเล่าเพื่อนๆฟังเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆผม เมื่อเช้าผมกินเอทิไปสีเอทิยังติดมาเลยนะ แต่ติดมาแค่นี้นะเพื่อนๆไม่มีผลนะครับบอกเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นขั้วกลางเข้มนะกลบหมดนะครับ ก็ตัวนี้นะเพื่อนๆก็ใช้แบบธรรมดานะใช้ใบพัดปาดก่อนนะครับ ปาดมามันก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเรากดอีกทีนึงนะครับ ที่คนนะก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ที่วัดตรงเนี้ยก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะ เผื่อสปอนเซอร์ใจดีนะ ส่งมาให้ ยืมใช้เลย ขอบคุณมากนะครับถ้ามานะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ตัวนี้ผมก็ว่าจะซื้อใหม่นะมันไม่ค่อยโอเคอะซื้อถูกไปนะโอเคฮะ มีกาแฟก็ส่งมาให้รีวิวกันได้นะครับเพื่อนๆจะได้ ช่วยกันทำมาหากินนะ <laughs> แต่นี่ซื้อเองนะเพื่อนๆอันไหนที่เป็นสปอนเซอร์ก็จะบอกนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะเพื่อนๆอันนี้ซื้อเองหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ซื้อเองนะ ร้านแคลอรี่ดิฟไม่มีสปอนเซอร์เลยเพื่อนช่องนี้แบบ ใช้เองนะ ใช้ไปบ่นไปนะเพื่อนๆมาครับ ตรงเนี้ยบางคนบอกผมนะว่าทำไมแบบต้องถอดนี้ออกมาทำไมไม่เติมน้ำลงไปแล้วค่อยดูดขึ้นมานะคือถ้าใครเคยใช้ Flair Pro 2อ่ะจะรู้เลยว่ามันจะมีผงกาแฟขึ้นมาใน chamber นะซึ่งผมไม่ชอบขี้เกียจล้างนะครับก็เลยไม่อยากดูดขึ้นมานะพอดูดขึ้นมาผงกาแฟมันติดมาด้วยครับเพื่อนๆก็เลยเลือกที่จะทำแบบนี้นะครับโอเคฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเราชงเลยแล้วกันนะแต่ช่างนี่ก็ไม่ค่อยดีเพื่อนๆบอกเลย <laughs> ดูเวลาไม่ได้นะแต่ช่างอันเล็กอะถ้าสปอนเซอร์ใจดีก็เอาเข้ามาด้วย ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ50 กรัมนะตัวนี้ก็มาลองครับเพื่อนๆเวลาเราชงเสร็จนะ ผมก็จะไล่น้ำออกก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันเลอะเทอะนะถ้าสมมุติเราเอาก้านชงออกมาตอนนี้เลยอ่ะโอ้โห มาเป็นน้ำนองเลยนะเพื่อนๆน้ำท่วมเลยนะ ก็เลยจะไล่ตรงนี้ออกก่อนครับเพราะว่าเวลาเราเปิดออกมาบางครั้งอะแรงดันมันกระจายด้วย นะเพื่อนๆประมาณนี้ครับ นี่ครับก็เป็นคุกกี้นะ แค่นี้เสร็จแล้วเพื่อนๆผมก็เอาไปเปิดผ่านก๊อกน้ำนะครับแล้วก็เอาผ้าเช็ดแค่นี้แล้วก็ชงแก้วต่อไปได้เลยนะง่ายๆนะครับหอมกาแฟมากเพื่อนๆตอนนี้แต่ตอนนี้เย็นแล้วนะ <laughs> ผมคงชงให้ดูเฉยๆนะครับคงไม่ได้กินให้ดูนะเพื่อนๆวันนี้เพราะว่าวันนี้ผมกินไป3แก้วแล้วนะครับเพื่อเทสรสชาติแล้วก็ชงให้แฟนกินด้วยแฟนก็รู้สึกว่ามันเหมือนคอมมูนิตี้นะครับอุ้ยพูดไม่ได้เดี๋ยวแฟนคอมมูนิตี้ด่าผมนะเพื่อนๆผมก็เป็นแฟนตัวยงคนหนึ่งนะนี่ครับ crema ที่ได้ครับเพื่อนๆขนาดเราทิ้งไว้สักพักนะ ทิ้งไว้ประมาณ 5 วันยังไม่หายเลยเพื่อนๆคีม่า <laughs> หยอกหยอกนะเพื่อนๆ ก็หอมมากครับ ใส่นมลงไปนะ เติมนมเอ็มมิลนะครับ ใส่น้ำแข็งนะ สุดยอดไม่ต้องไปร้านแล้วนะเพื่อนๆ กาแฟก็ตัวนี้ผมเคยคำนวณนะช็อตเนี้ยมันจะประมาณ 10 กว่าบาทเองเพื่อนๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ10 บาท นะครับ แต่รสชาติเนี่ยรสชาติอร่อยกว่าเมซอนอ่ะผมกล้าพูดเลยนะ กลิ่นอาราบิก้า มันโหดมากเพื่อนๆ มันละมุนอ่ะ มันเป็นความหอมที่มันละมุน ละมุนแบบไม่ได้บาดเหมือนพวกกาแฟโรบัสต้าเท่าไหร่นะ ขนาดน้ำนี่ยังหอมเลยเพื่อนๆ คิดดู <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ feeling ที่ผมใช้เครื่องบด NZR 64 นะเพื่อนๆ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละครับ ประมาณนี้ละกัน มีอะไรก็ถามเข้ามานะ คลิปหน้านะเพื่อนๆ ผมก็จะ seasoning ไปที่ 4 กิโล แล้วก็จะมาพูดคุยให้เพื่อนๆฟังอีกว่ารสชาติเป็นยังไงนะ แล้วก็ 5 กิโลมันเป็นยังไง ผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมองหาเครื่องบดอยู่ ผมบอกได้เลยว่า Zentis NZR 64 นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบรสชาติที่แบบ Componente อ่ะ ผมว่าเฟือง multipurpose เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆสุดนะครับ โอเคฮะ ผมไม่ได้ขายเครื่องบดนะ เราก็ไม่ได้ขายกาแฟด้วยนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อ๋อ Flair58 ร้าน J Coffee นะเพื่อนๆ ไม่ได้ขายเหมือนกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ โอ้โหอดไม่ได้ว่าจะไม่กินแล้ววันนี้นะครับ นอนไม่หลับช่างมันแล้วกันนะเพื่อนๆ ขอนิดนึง อื้อหือ สุด โอ เคครับเพื่อนๆ ชอบมากนะ ชอบจริงๆนะครับ เครื่องบดตัวนี้สุดยอดมาก กาแฟอร่อยขึ้นเยอะเลยนะครับ สวัสดีครับ